เหตุการณ์ลูกจ้างผู้ประกันตนต้องได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน จนสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ภายใต้สิทธิกองทุนเงินทดแทน ลูกจ้างผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองและเยียวยาด้านเงินทดแทน ด้านการรักษาพยาบาล และสามารถเข้ารับการฟื้นฟู ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานทั้ง ห้า แห่ง ซึ่งนอกจากจะฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านร่างกายของลูกจ้างผู้ประกันตนแล้ว ยังให้ความสำคัญในด้านการฟื้นฟูเยียวยาจิตใจและสังคมด้วย
เนื่องจากว่าลูกจ้างอะค่ะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนื่องจากการทำงานเนี่ยเขาจะไม่ใช่คนพิการโดยกำเนิด เพราะฉะนั้นนะคะความบาดเจ็บที่เหมือนรู้สึกทางด้านจิตใจเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงกว่า เพราะว่าเคยอยู่มาครบ สามสิบสอง ทีนี้ค่ะเวลาที่มาอยู่ศูนย์เนี่ยเราก็จะต้องสังเกตพฤติกรรมของเขาว่าเขาสามารถยอมรับสภาพความบาดเจ็บได้ไหม โดยของเราอะค่ะพอแรกเข้าเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบทางจิตวิทยา เพื่อที่ว่าดูว่าในระหว่างนี้เนี่ยที่ตั้งแต่บาดเจ็บมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเขามีสภาวะตรงไหนบ้าง แล้วก็เอามาดูคะแนน ถ้าเกิดว่าของใครที่คะแนนที่ดูแล้วว่าอ่ะต้องมีความน่ากังวล เราก็จะให้นักจิตเนี่ยลงลงไปดูแลด้านจิตใจอย่างเข้มข้นขึ้นนะคะ ที่เราเคยเจอนะคะ มีเป็นลูกจ้างที่บาดเจ็บจากการทำงาน ทีนี้แขนขาดระดับเหนือข้อศอก ตอนที่มาอยู่ที่ศูนย์นะคะ เวลาที่เขาเจอกลุ่มเพื่อน เขาก็จะสามารถเหมือนกับยอมรับได้ เพราะว่าคือมองไปทางไหนเขาก็จะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยบาดเจ็บเหมือนกัน แล้วเราก็จะมีกิจกรรมกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ก็คือจะให้เพื่อนที่บาดเจ็บหรือว่าผู้พิการเนี่ยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คืออย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าอย่างเราเนี่ยเราครบ สามสิบสอง การที่เราให้กำลังใจเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะอาจจะซึมซับได้ไม่เต็มที่ในช่วงแรกๆ เราก็จะให้เป็นว่าเพื่อนที่บาดเจ็บหรือว่าพิการเหมือนกันเนี่ยมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พอเขาอยู่ในศูนย์เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าที่เนี่ยปลอดภัย แต่จริงๆอะค่ะหน้าที่ของนักจิตก็คือเราต้องทำให้เขารู้สึกยอมรับในสภาพความสูญเสีย คือในเมื่อสูญเสียไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องยอมรับสภาพความบาดเจ็บ แล้วก็อยู่กับตรงนี้ให้ได้ ก็จะควบคู่กับการดูแลด้านจิตใจ อย่างบางคนเนี่ยไม่กล้า ไม่กล้ากระทั่งว่าจะออกไปซื้อของเซเว่น เราก็จะต้องพูดคุยกับเขาว่ามัน มันเป็นเรื่องที่สุดท้ายก็ต้องอยู่ อยู่กับตัวเองให้ได้ค่ะ แต่จริงๆถามว่าเราไกด์ไหม เราไม่ได้ไปพูดแนะนำเขาว่าคุณต้องทำอย่างนั้น คุณต้องทำอย่างนี้ แต่เราอะจะให้เขาอยู่กับความจริง ให้เขาเห็นความจริงว่ามัน มันสูญเสียไปแล้ว แต่ว่าชีวิตอะต้องดำเนินต่อไป คุณจะทำยังไงให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ดี ได้มีศักยภาพ บางครั้งอะค่ะ สิทธิ์ที่คุณไปไม่ถึง อย่างเช่นว่าคุณทำงานมานาน อาจจะแขนขาด ไม่สามารถกลับไปทำงานในหน้าที่เดิมได้ คุณลาออกแล้วกลับไปอยู่บ้าน ตรงนี้เนี่ยบางครั้งอะ ถ้าคุณมาอยู่ศูนย์เนี่ย ได้รับการฟื้นฟู แขนก็จะแข็งแรงขึ้น มีอวัยวะเทียม มีแขนเทียม แล้วก็ถ้าเกิดทำงานในหน้าที่เดิมไม่ได้ คุณสามารถมาเปลี่ยนความถนัดโดยการฝึกอาชีพ คือคุณสามารถกลับไปสู่สังคมได้อย่างมีศักยภาพ เพราะว่าคุณสามารถที่จะหางานทำได้ หรือว่าอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณมีบัตรคนพิการเนี่ยนายจ้างก็ยินดีที่จะรับคุณกลับเข้าทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งนายจ้างเดิมนายจ้างใหม่ หรือว่าคุณจะมาเจอช่องทางโอกาสเพื่อเปิดอาชีพอิสระก็ได้ค่ะ
เมื่อผู้ประกันตนทุพพลภาพได้รับการฟื้นฟูทางด้านร่างกายจิตใจและทักษะทางด้านอาชีพแล้ว สำนักงานประกันสังคมจะประสานไปยังบริษัทห้างร้านต่างๆ เพื่อหางานที่เหมาะสมให้ผู้ประกันตน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนทุพพลภาพ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้มากที่สุด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ไลน์ แอท ไซน์ เอส เอส โอ ไทย และสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง